สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็มีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึงสิบเกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างและก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Rebel Riders เกม action shooting ที่จะให้เราเข้าไปขับรถยิงกันแบบมันๆในสนามต่อสู้ซึ่งก็มีทั้งรถถังรถมอเตอร์ไซค์จนถึงเครื่องบินกันเลยทีเดียวครับตัวเกมนี้มีจุดเด่นในเรื่องของงานภาพที่ดูดีน่าสนใจและก็น่าเล่นมากๆส่วนการเล่นนั้นจะเน้นไปที่การขับรถไล่ยิงถล่มอีกฝ่ายกันแบบนัวๆครับตัวเกมนั้นเข้าใจไม่ยากเลยการเล่นควบคุมต่างๆแล้วดูไม่ซับซ้อนครับแถมยังสามารถเล่นกับเพื่อนของเราแบบเรียลไทม์กันได้ด้วยนะโหมดการเล่นก็มีให้เลือกกันเพียบครับตอบโจทย์ทุกสายการเล่นได้เป็นอย่างดีครับสำหรับตัวเกมนี้ เกมต่อไป Sword of Souls เกมมือถือเก็บเวล เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แนวจอมยุทธจีนกำลังภายในกันมาอีกแล้วครับซึ่งตัวเกมนี้จะมีสี่อาชีพเด็ดๆให้เลือกเล่นครับเป็นแบบล็อกเพศไม่สามารถเลือกเพศกันได้นะแผนที่ภายในเกมค่อนข้างกว้างครับมอบอิสระในการเล่นไปไหนมาไหนก็ได้มีเนื้อเรื่องให้น่าติดตามครับพร้อมกับ cutscene อย่างกระดูหนังกันเลยแถมตัวเกมมาพร้อมกับเสียงพากย์ไทยเอาใจแฟนๆชาวไทยกันแบบสุดๆครับส่วนระบบอื่นๆก็จัดกันมาครบถ้วนครับตามแบบฉบับของเกม เอ็ม เอ็ม โอ พิมพ์นิยมงานภาพงานสกิล เอฟ เอฟเฟกต์อลังการเอาได้ครับตัวเกมนี้บอกไว้ก่อนว่ามี วี ไอ พี นะแต่ตัวเกมเขาก็เคลมว่าสายฟรีก็สามารถสนุกกันได้ยังไงตามไปลองกันดูนะครับ เกมถัดมา Diablo Immortal ถึงแม้ว่าจะมีกระแสดราม่าแค่ไหนครับแต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำรายได้หนักและก็มีคนให้ความสนใจกันเยอะมากเป็นพิเศษอีกเกมหนึ่งซึ่งสำหรับเกม เอ็ม เอ็ม โอ พี่ใหญ่สไตล์ hardcore อย่าง Diablo ก็มากันแล้วครับหลังจากที่รอกันมายาวนานกว่าสามปีส่วนรายละเอียดคงไม่ต้องพูดมากครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยคงเคยเห็นเคยเล่นเคยดูรีวิวกันมาอยู่พอสมควรแล้วถ้าตัดเรื่องดราม่าออกไปเนี่ย gameplay และบรรยากาศต่างๆภายในเกมนี้ถือว่าสุดและก็จัดเต็มมากๆได้กลิ่นอายของซีรีส์กันมาครบที่สำคัญตัวเกมนี้กดมือกันล้วนๆนะไม่มี auto ใครที่เป็นสายกดมือแบบ pure ๆเนี่ยน่าจะชอบกันรองรับทั้งการเล่นในคอม พี ซี mobile ผูก ไอ ดี กันได้ด้วยซึ่งก็มาทั้งสองระบบครับทั้ง iOS และก็ Android อยากเล่นเนี่ยกดที่ลิงก์ด้านล่างดูกันได้เลยนะครับ มาดูกันต่อกับเกม Mission Zero เกมแนว spy แบบ สอง วี สี่ ตัวใหม่จากค่าย NetEase Game บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาเกมรูปแบบใหม่ๆ แบบที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนต้องดูเกมนี้ครับ ตัวเกมจะเป็นแบบให้ผู้เล่น สี่ คนรับบทเป็น spy ครับ และอีก สอง คนเนี่ยเป็นผู้ไล่ล่า โดย spy เนี่ยต้องพรางตัวครับ เป็นหน่วยแทรกซึมเพื่อล้วงความลับให้อารมณ์แบบปลอมตัวนั่นเอง ส่วนผู้ไล่ล่านั้นต้องคอยขัดขวางคอยดักจับพวก spy พวกนี้ให้ได้ จุดเด่นคือตัวเกมนี้มาเร็วเคลมเร็วครับ ไม่เกิน สิบ นาทีก็สามารถจบแมตช์กันได้แล้ว แต่ยังสามารถ cross-play ระหว่าง พี ซี แล้วก็มือถือกันได้ด้วย งานภาพก็อย่างที่เห็นกันเลยนะ สวยงามตัวละครน่าเล่นกราฟิกสมจริงครับ ตอนนี้ตัวเกมยังไม่ใช่เวอร์ชั่นเต็มซะทีเดียวนะ แต่ว่าสามารถเข้าไปเล่นกันได้ครับ ทั้งฝั่งของ พี ซี แล้วก็ mobile ครับ ที่เปิดเฉพาะของ Android Store ไทยเท่านั้นนะ หากดูแล้วชอบใจครับ อยากเปลี่ยนบรรยากาศก็เข้าไปจัดกันดูได้เลยครับ มาต่อกันกับเกม Super Power Squad สำหรับเกมนี้จะมาในรูปแบบ Multiplayer ผสม ที พี เอส ครับ ที่จะให้เราเข้าไปเอาชีวิตรอดใน map ขนาดใหญ่ร่วมกับผู้เล่นคนอื่น ซึ่งตัวเกมก็จะมีฮีโร่ให้เลือกเล่นกว่า ห้าสิบ ตัว แต่ละตัวนั้นจะมี skill พิเศษที่ไม่เหมือนกันครับ เกมนี้งานภาพกราฟิกจะดูแปลกๆตาครับ ไม่ซ้ำชาวบ้านดี ส่วนเอฟเฟกต์ขณะต่อสู้ขณะโจมตีก็ถือว่างานดีเอาได้เหมือนกัน อรรถรสในการเล่นอยู่พอตัวครับโหมดการเล่นมีให้เลือกหลากหลายนะ ทั้งเดี่ยวทั้งตี้จัดกันได้หมดเลย แถมยังพ่วงมาด้วยระบบของ Play to Earn ซึ่งเราจะได้รับเหรียญโทเค็นฟรีครับ หากเล่นด้วยตัวละครที่ซื้อมาจากระบบ เอ็น เอฟ ที ส่วนสายฟรีก็สามารถเล่นกันได้แบบชิลๆเหมือนกันนะ เพียงแต่ไม่มีโทเค็นเท่านั้นเองแหละครับ เป็นอีกหนึ่งเกมใหม่นะที่น่าลองกันอยู่ไม่น้อยครับ ถัดมาเป็นเกม PANDONIA Arena เกมมือถือ shooting มุมมองบุคคลที่ สาม ที่จะพาเราเข้าไปบู๊แหลกแจกกระสุนในสนามต่อสู้กันอีกแล้วนะ ไปกับตัวละครหน้าตาโจกๆละหาหลายตัวครับ ตัวเกมนี้เล่นกับเพื่อนก็ได้ หรือจะลุยเดี่ยวก็มีครับ ตัวเกมจะมีโหมดการเล่นที่รองรับการเล่นแบบหลากหลายรูปแบบ งานภาพกราฟิกของเขาจะเป็นแบบการ์ตูน ทรี ดี ครับ สีสันก็ดูสบายตาดีครับ การบังคับควบคุมทำได้ง่ายเล่นเพลินเล่นชิลครับ มือถือใครเครื่องไม่แรงก็สามารถเล่นกันได้แล้ว ถ้าดูแล้วชอบใจก็ตามไปจัดกันดูได้เลยครับ เกมต่อไป One Piece Card Game มาแปลกนิดนึงนะครับสำหรับตัวเกมนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นเกมมือถือที่ออกมาเพื่อสอนการเล่นการ์ดของเกม One Piece ครับ ที่ตัวเกมเต็มเขาเนี่ยจะวางขายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ โดยภายในเกมนั้นหรือภายในแอปเขาเนี่ยจะมีการสอนเล่นเท่านั้นจริงๆครับ ไม่มีการเปิดกาชาอะไรทั้งสิ้น มีโหมดการเล่นอยู่ประมาณ สาม สเต็ปด้วยกันครับ ตบท้ายด้วยการให้ลองต่อสู้จริงๆ ใครที่กำลังเล็งเกมการ์ดตัวใหม่อย่าง One Piece เนี่ยบอกเลยว่าโหลดตัวนี้มาก่อนได้เปรียบมากๆครับ ให้อารมณ์การเล่นได้ดีประมาณนึง หากใครสนใจตามลิงก์ด้านล่างดูได้เลยครับ มากันที่เกม Idle Battle เกมมือถือ Idle จัดทีมฮีโร่ออก battle กับศัตรูครับในสงคราม Summoner ตัวเกมจะมาพร้อมกับตัวละคร size mini เท่ๆหลายตัว ส่วนการเล่นก็ไม่ได้ซับซ้อนเลย จะมาสไตล์ Idle พิมพ์นิยมนี่แหละครับ ระบบจัดกันมาครบตามเกมสไตล์นี้ เล่นเพลินอัพเวลไวครับ ปั้นตัวละครได้ตามใจชอบ ส่วนโหมดการเล่นก็ถือว่าตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะ ใครชอบสายฟาร์มสายปั้นไปลองกันดูครับ เป็นอีกหนึ่งเกมมือถือที่น่าโหลดติดเครื่องกันดูครับ มาต่อกันด้วยเกม Campfire Cat Cafe เกมมือถือสร้างคาเฟ่น้องแมวงานดีที่ทาสแมวต้องมีติดเครื่องครับ ซึ่งตัวเกมนี้สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลย หลักๆคือตกแต่งร้านอาหารของพวกแมวนี่แหละครับ ดูแลเรื่องงานครัวทั้งการปรุงอาหารจ้างพนักงาน แล้วก็ take care ลูกค้านะ จุดเด่นคืองานภาพที่ดีต่อใจละมุนมากๆครับ ตัวละครนั้นออกแบบมาได้ดูน่ารักนะ สาวกแมวเหมียวแนะนำเกมนี้กันดูเลยครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับกับเกม Hashtag Me อีกหนึ่งเกมมือถือ Simulation ในรูปแบบของการ์ตูน ทรี ดี ครับ ที่จะให้เราเข้าไปใช้ชีวิตในโลกแอนิเมชันกันสำหรับเกมนี้สามารถเลือกตัวละครแต่งตัวแต่งหน้าตามสไตล์ของเราได้เลย แล้วก็มีให้เลือกวิถีชีวิตครับกำหนดเส้นทางของตัวละครได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะอยากเป็นดารา นักรบ เจ้าแม่แฟชั่น หรือเป็นบุคคลธรรมดาธรรมดาก็ได้ครับ ที่ใช้ชีวิตแบบ slow life ก็ทำได้หมดแต่ด้านงานภาพกราฟิกก็ถือว่าดีงามและก็น่าเล่นครับ ใครที่ชอบเกมสไตล์แบบ simulation จำลองสถานการณ์การใช้ชีวิตอะไรพวกนี้นะ ตัวเกมนี้ถือว่าไม่ควรพลาดครับ ก็ครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับทั้ง สิบ เกมที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับ ส่วน Link Download ทั้งหมดเนี่ยจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับ สามารถกดดูเพิ่มเติมกันได้เลย และใครที่อยากให้ทำเกมไหนหรือกำลังมองหาเกมแนวไหนอยู่เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ เดี๋ยวว่างเนี่ยจะจัดมาให้อย่างด่วนๆครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ